สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำการปลูกต้นไม้ที่มีชื่อว่า buddleja นะคะหรือ butterfly bush นั่นเองนะคะ มีสองสายพันธุ์นะคะที่เราเลือกมาปลูกนะคะก็จะมีอ่า cranrazz นะคะแล้วก็มี pink นะคะ ใบเขาสวยมากๆเลยนะคะออกสีเทาๆเงินๆนะคะเรืองแสงดอกเขาก็มีนะคะตรงนี้อันนี้ cranrazz นะคะอันนี้ค่ะ ดอกเขาก็คล้ายๆกับดอกไลแลกเลยนะคะเราก็จะทำการปลูกในสวนคอตเทจของเราเนาะ มีสี่ต้นนะคะค่ะเราก็จะทำการปลูกสองฝั่งนะคะทางฝั่งซ้ายมือตรงโซนนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะขวามือก็ทางนี้ค่ะแล้วตรงนี้เราก็จะปลูกต้นอามูลามูล่านะคะข้างๆนี้ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือต้นมูลามูล่านะดอกเขาอะ เป็นทรงสามเหลี่ยมแล้วก็ทนทานนะคะดอกเขาไม่โรยง่ายๆอันนี้ก็เกือบจะโรยแล้วดอกนี้ ค่ะแต่ว่าไม่ไม่ต้องทำการตัดแต่งเขาก็อยู่เป็นทรงของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นพุ่มเตี้ยหน่อยนะคะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะคะแต่เขาจะออกพุ่มข้างๆอย่างนี้เนาะตอนเราซื้อมานะคะต้นเขาเล็กมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูนะคะตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆเนาะ ต้นเขาสวยนะคะสีออกม่วงๆนะคะม่วงอ่อนต้นไม้พื้นเมืองของประเทศออสเตรเลียเนาะใครที่ อยากปลูกนะคะก็แนะนำไปดูที่ Native Nursery นะคะเราซื้อช่วงประมาณอ่า ช่วงเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะตรงที่เราได้ทำการเพฟไว้นะคะเราก็จะวางมูลามูล่าไว้ สองฝั่งเหลือตรงโซนนี้นะคะ ระยะห่างก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนเนาะตรงนี้เขาชอบ full sun นะคะ buddleja พันธุ์ blazepink นะคะส่วน พันธุ์นี้นะคะ cranrazz นะคะก็ชอบอ่า full sun ถึง part shade นะคะก็คือแดดจัดแล้วก็มีร่มตอนบ่ายเนาะค่ะไปปลูกพร้อมๆกันกับเราเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะอยู่ตรงโซนตรงนี้นะคะ มีมูลามูล่าสองต้นอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็น buddleja เหมือนกันนะคะ พันธุ์ cranrazz นะคะ พันธุ์นี้ก็จะเป็น blazepink นะคะสองต้นอยู่ตรงนี้ งานเบาๆแต่เหนื่อยจังวันนี้ เดี๋ยวเราให้ดูมุมนี้เนาะ เขาก็สวยนะคะ ดอกเขาน่ารักมากเลยนะคะ ดอกมูลามูล่า ดอก buddleja หรือว่า butterfly bush นะ ดอกเขาก็จะเป็นพุ่มอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆเนาะว่าดอกเขาหน้าตา ประมาณไหนนี่นะคะ ดอกเขาก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับดอกไลแลกเลยนะคะ ยังไม่แข็งแรงดีนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเอาลง ในดิน buddleja cranrazz นะคะ สวยมากๆเลยค่ะนะคะต้นอะไรที่เราปลูกตรงโซนนี้ ต้นนี้นะคะก็คือต้น everlasting นะคะ เป็นสีชมพูกับสีขาวนะคะ เราปลูกจากเมล็ดนะคะ ตอนนี้เขาก็ โตได้อ่าได้ดีเลยนะคะ ข้างหลังตรงนั้นนะคะก็จะเป็น sweet pea นะคะ ตรงนี้นะคะที่เราเคยทำการปลูกกระเพรานะคะ เราได้ย้ายไปอยู่ตรงโซนอื่นนะคะ ก็ยังเหลือสองต้นนะคะหนึ่งต้นกับสองต้น
กระเพราสองต้นเล็กอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เราได้ทำการ grow root แล้วนำเขามาลงในดินค่ะ
ส่วนข้างหลังนั้นนะคะก็จะเป็น poppy นะคะพันธุ์สีแดงนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอ่า poppy เหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าพันธุ์อะไรแต่ คิดว่าน่าจะเป็น peony นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือ Snow Median นะคะ เป็นไม้พุ่มนะคะ เราจะตัดแต่งเวลาที่เขาโตกว่านี้เนาะ ส่วนสองฝั่งนี้นะคะก็คือซาเวียนะคะ เราย้ายมาจากโซนอื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆชาดัดเนาะ ถ้าเขาโตเราก็จะตัดเป็นทรงกลมนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ไงมี ผีเสื้อก็เริ่มมาแล้วนะคะค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็ปลูก everlasting นะคะ ปลูกง่ายนะคะ เป็นไม้พันธุ์พื้นเมืองของประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็เหมือนต้นมูลามูล่านะคะ คือเขาเหมาะกับสภาพภูมิอากาศของประเทศนี้เนาะ แต่ ดอกเขาอะก็สวยมากๆนะคะ เราคิดว่าเขาเหมาะกับสวนสไตล์คอตเทจเนาะ ข้างหลังนะคะ ตรงนี้นะคะเหมือนหญ้าเลยนะคะ แต่ก็เป็น everlasting อีกพันหนึ่งนะคะ เป็นพันธุ์สีเหลือง buddleja หรือว่า butterfly bush นะคะ สีเขาก็จะออกเป็นสีชมพูเข้มๆหน่อยนะคะ จริงๆเราชอบสีม่วงนะคะ แต่ว่าเผอิญว่าสีม่วงหมดนะคะ เราก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เอาสีชมพูมาก็ก็สวยเหมือนกันเนาะข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ชาดัดนะคะ แต่ว่าเขาจะออกสีเหลืองทองเนาะ ถ้าเขาโตขึ้นนะคะ เราก็จะตัดเป็นทรงให้เขานะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนั้นก็เป็น topiary นะคะ สามารถตัดแต่งเป็นทรงได้ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือต้น borage นะคะ เป็นสีขาวนะคะค่ะดอกเขาก็จะทานได้ด้วยนะคะรสชาติเขาก็จะคล้ายๆกับแตงกวา
ส่วน herb สองต้นนี้นะคะ ชื่อว่า hyssop หรือ hyssop นะคะ ชื่ออ่านออกเสียงยากมากเลยนะคะ ก็ดอกเขาก็นำมาทานได้ด้วยนะคะเขามาวางใกล้ๆกับกะเพราเพราะว่าดอกเขาทรงจะคล้ายๆกันนะ ตรงนี้ก็จะพยายามเอาดอกไม้ที่ทานได้นะคะ มาปลูกไว้ร่วมกัน
ส่วนตรงนี้นะคะการปลูกอ่า forget me not จากเมล็ดนะคะ แต่รู้สึกว่าเขายังไม่เกิดนะคะ ตรงแถวนี้ เดี๋ยวเราก็รอเขาแป๊บหนึ่งนะคะ เผื่อเขาจะเกิดให้เนาะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ